สวัสดีครับ เคยเป็นไหมครับเวลาที่เราอยากจะสื่อสารเรื่องสำคัญสำคัญ แต่กลายเป็นว่ามันเหมือนเราไปบรรยายให้เขาฟังซะอย่างนั้น วันนี้นะครับ เราจะมาดูกันว่าทำไมการเปลี่ยนจากการพูดให้ฟัง มาเป็นการคุยกันเนี่ย มันถึงสำคัญมากจริง ๆ ครับ เอาละครับ ลองนึกภาพตามกันนะฮะ เคยเจอกันไหม เวลาที่เราพยายามจะอธิบายเรื่องที่มันสำคัญมากๆเลยนะ แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือ สายตาว่างเปล่า หรือที่หนักกว่านั้นคือ เขาเถียงกลับมาด้วยข้อมูลจากโพสต์ในโซเชียลมีเดียที่เพิ่งเห็นเมื่อกี้ เจ็บจี๊ดเลยใช่ไหมล่ะครับ ใช่เลยครับ สถานการณ์แบบนี้แหละที่เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราต้องมาคุยกันในวันนี้ว่า เอ๊ะทำไมการที่เราเอาแต่ข้อเท็จจริงไปกองให้เขาเนี่ย มันถึงไม่ค่อยจะได้ผลเลย คือนึกออกไหมครับ เราทุกคนน่าจะเคยเจอแหละ พยายามจะอธิบายเรื่องที่มันดูซับซ้อนหน่อย อย่างเรื่องวัคซีน mRNA หรือว่าประเด็นโลกร้อน ให้กับคนในครอบครัวฟัง คือข้อมูลเราก็แน่นนะ แต่สุดท้ายมันก็ fail ไม่เป็นอย่างที่คิด ซึ่งตอนแรก ๆ เราก็อาจจะโทษว่า สงสัยข้อมูลเรายังไม่ดีพอหรือเปล่า แต่เดี๋ยวก่อนครับ ลองมองอีกมุมนึงนะ บางทีปัญหาอาจจะไม่ได้อยู่ที่ข้อมูลเลยก็ได้ แต่อาจจะอยู่ที่วิธีการสื่อสารของเราเอง งั้นเรามาเริ่มจากวิธีที่แบบคลาสสิกที่สุดที่เราคุ้นเคยกันดีก่อนเลย นั่นก็คือการบรรยายครับ การพูดให้ฟังฝ่ายเดียวนี่แหละ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยนะฮะบอกเลยว่ามันมีกับดักซ่อนอยู่เยอะกว่าที่เราคิดอีกครับ ในทางวิชาการเขามีชื่อเรียกเก๋ๆเลยนะฮะเขาเรียกว่า deficit model ครับแปลตรงๆก็คือโมเดลแบบมองว่าอีกฝ่ายขาดพร่องไป คือมันอยู่บนความเชื่อที่ว่า คนทั่วไปเนี่ยก็เหมือนกับแก้วเปล่าๆใบหนึ่งที่รอให้ผู้เชี่ยวชาญอย่างเราๆเนี่ยไปเทความรู้ใส่ให้เต็ม ทีนี้สมมติฐานหลักๆ ของโมเดลนี้มีอะไรบ้าง มาดูกันครับ อย่างแรกเลยคือ เขาจะคิดว่า อ๋อ คนฟังอ่ะแค่ขาดความรู้ไปเฉยๆ 2. เขาก็จะเชื่อว่าแค่เราเอาข้อมูลที่ถูกต้องไปให้เขา เดี๋ยวเขาก็เปลี่ยนความคิดเองแหละ ง่าย ๆ เลย และสุดท้ายข้อ 3 คือมองว่าการสื่อสารเนี่ยมันเป็น one way ครับ คือผู้เชี่ยวชาญพูด คนทั่วไปฟัง จบ สรุปหัวใจของมันง่าย ๆ เลยนะฮะ มันคือทัศนคติที่ว่า เธอไม่รู้ เดี๋ยวฉันบอกให้นั่นเองครับ ฟังดูเป็นไงครับ หยิ่งๆหน่อยใช่ไหมล่ะ ซึ่งทัศนคติแบบนี้แหละครับ ที่มันสร้างกำแพงขึ้นมาโดยที่เราไม่รู้ตัว ก็น่าคิดนะครับว่า เอ๊ะแล้วทำไมวิธีที่มันดูตรงไปตรงมาขนาดนี้ ถึงใช้ไม่ได้ผลซะบ่อยเลยล่ะครับ คำตอบก็คือ เพราะว่าโมเดลนี้มันมองข้ามสิ่งที่สำคัญที่สุดไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ นั่นก็คือความเป็นมนุษย์ของเรานี่เอง เรามีทั้งอารมณ์ ความรู้สึก มีค่านิยมความเชื่อส่วนตัว แถมยังมีบริบททางสังคมและวัฒนธรรมที่แตกต่างกันไปอีก และที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะ คือเรื่องของความไว้วางใจหรือ trust ซึ่งบอกเลยว่าแค่ข้อเท็จจริงอย่างเดียวเนี่ยสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาได้แน่นอนครับ โอเค พอเราเห็นจุดอ่อนของวิธีเก่ากันไปแล้ว คราวนี้มาดูทางออกกันบ้างครับ ซึ่งก็คือวิถีใหม่ บทสนทนานั่นเองครับ วิธีใหม่นี้เขาเรียกว่า Dialogue Model ครับ ซึ่งมันพลิกมุมมองการสื่อสารจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย จากที่เคยเป็นถนน one way นะฮะ ตอนนี้กลายเป็นถนน 2 เลนที่เปิดให้มีการแลกเปลี่ยนกันได้ โดยหัวใจของมันคือการเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน แล้วก็ให้ความเคารพซึ่งกันและกันครับ ถ้าจะให้เห็นภาพชัดๆนะครับ มันไม่ใช่การที่คนหนึ่งยืนบรรยายอยู่หน้าห้องอีกแล้ว แต่มันคือการที่เราทุกคนมาล้อมวงนั่งคุยกันเหมือนโต๊ะกลม ที่ทุกเสียงมีความหมาย ทุกความเห็นมีคุณค่าเท่ากันครับ พอเอามาเทียบกันแบบเนี้ยจะเห็นความแตกต่างชัดเจนมากเลยครับ ดูที่ปรัชญาพื้นฐานก่อนเลยนะฮะ โมเดลเก่าจะมองว่าคนฟังเป็นภาชนะว่างเปล่า แต่โมเดลใหม่จะให้เกียรติว่าทุกคนมีความกังวลและความรู้เป็นของตัวเอง และดูทิศทางการสื่อสารสิครับ จากเดิมที่เป็นแบบบนลงล่างทางเดียว ก็กลายเป็นการแลกเปลี่ยนแบบสองทาง และที่ผมว่าสำคัญที่สุดเลยคือเป้าหมายครับ เป้าหมายมันเปลี่ยนจากแค่ส่งต่อข้อมูล ไปสู่การสร้างความเข้าใจและความไว้วางใจ ซึ่งโอ้โห นี่มันคนละเรื่องกันเลยนะครับ เอาละครับ พูดทฤษฎีกันมาพอสมควรแล้ว ทีนี้เราลองไปดูสถานการณ์จริงกันบ้างดีกว่าว่า มันจะเอาไปใช้ยังไงได้บ้าง ลองจินตนาการตามนะครับว่าเรามีโจทย์เดียวกันเลย คือต้องไปอธิบายเรื่องความปลอดภัยของวัคซีนให้กับชุมชนหนึ่ง ที่เขากำลังกังวลใจเรื่องนี้อยู่พอดี มาดูกันครับว่าถ้าใช้ 2 วิธีที่ต่างกันเนี่ย ผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นยังไง เริ่มจากวิธีแรกก่อนเลย คือแบบการบรรยายหรือ deficit model ก็จะเริ่มด้วยการเปิดสไลด์ยาวๆ พูดศัพท์เทคนิคที่คนทั่วไปไม่เข้าใจ โชว์กราฟ โชว์สถิติที่มันดูซับซ้อนไปหมด แล้วพอชาวบ้านเขาถามด้วยความกังวลใจจริง ๆ ก็อาจจะปัดตกไปว่า อ๋อ นั่นข้อมูลผิดครับ ผลลัพธ์เหรอครับ แน่นอนว่าความไว้วางใจมันพังทลายลงไปเลย แล้วก็ไม่มีใครเปลี่ยนความคิดตามเราด้วย ทีนี้มาลองดูวิธีแบบบทสนทนากันบ้าง คนละเรื่องเลยครับ อันนี้จะเริ่มจากการไปฟังเขาก่อนเลย ไปนั่งฟังว่าจริง ๆ แล้วชาวบ้านเขากลัวอะไร กังวลเรื่องไหน จากนั้นค่อยออกแบบการพูดคุยที่มันเหมาะกับคนแต่ละกลุ่ม แล้วก็ใช้การเปรียบเทียบง่าย ๆ ที่มันเห็นภาพ ที่สำคัญคือไปทำงานร่วมกับผู้นำชุมชนของเขาเลย ผลลัพธ์ก็คือ ความไว้วางใจมันค่อยๆ ถูกสร้างขึ้นมาครับ แล้วก็นำไปสู่ความเข้าใจที่มากขึ้นในที่สุด นี่แหละครับคือตัวอย่างของการใช้ภาษาที่ใช่ คือแทนที่จะไปอธิบายเรื่อง humoral immunity อะไรที่มันซับซ้อน ก็แค่เปรียบเทียบง่ายๆ แบบนี้เลยว่า วัคซีนน่ะก็เหมือนการสอนให้ร่างกายของเรารู้จักหน้าตาของโจรเอาไว้ก่อน พอโจรตัวจริงบุกเข้ามาจะได้จัดการได้ทันที เป็นไงครับ เก็ตเลยใช่ไหมล่ะ มันเห็นภาพกว่ากันเยอะเลย เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาดูกันว่าทั้งหมดที่คุยกันมาเนี่ย มันจะเอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง คือต้องบอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของนักวิทยาศาสตร์ หรือผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะครับ แต่มันคือเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆสำหรับเราทุกคนเลย ในทุกๆ ครั้งที่เราอยากจะสร้างความเข้าใจกับคนอื่น ดังนั้นบทบาทของเราในการสื่อสารมันก็เลยต้องเปลี่ยนไปครับ จากเดิมที่เราเป็นแค่ผู้ส่งสารที่คอยให้ข้อมูลอย่างเดียว เราต้องเปลี่ยนมาเป็นผู้อำนวยความสะดวกให้เกิดบทสนทนา จากการเป็นผู้บรรยายที่ยืนพูดอยู่คนเดียว เราก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นเหมือนภัณฑารักษ์หรือ curator ที่ช่วยคัดสรรข้อมูลดีๆ ที่น่าเชื่อถือมาให้ และนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ว่าเป้าหมายสูงสุดของการสื่อสารที่ดีจริง ๆ เนี่ย มันไม่ใช่การเอาชนะในการโต้เถียง แต่คือการที่เราสามารถสร้างสะพานแห่งความเข้าใจ เพื่อเชื่อมโยงไปถึงอีกฝ่ายให้ได้ต่างหาก สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ไปลองคิดกันต่อนะครับว่า ครั้งต่อไปที่เราเจอความเห็นที่ไม่ตรงกัน เราจะเลือกเป็นฝ่ายที่พยายามจะพิสูจน์ว่าฉันถูก หรือจะลองเปลี่ยนมาเป็นฝ่ายที่พยายามจะเข้าใจอีกฝ่ายก่อนดี ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ